เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนๆเกม Dragon Ball Dokkan Battle ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับข่าวสารของเซิร์ฟ Japan นะครับต้องบอกว่าเป็นข่าวสารที่ออกมาค่อนข้างที่จะเร็วนะครับแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะอัปเดตออกมานะครับต้องบอกว่า ทุกๆวันที่1ว่าถ้าจำไม่ผิดเนาะวันที่1เมษายนนะครับจะเป็นในช่วงกิจกรรม April Fool Day นะครับของทางเซิร์ฟ Japan นั่นเองนะครับก็จะทำการปล่อยนะครับตัวละครออกมาในช่วงนี้นะครับเรื่อยๆนะครับซึ่งบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่า เจ้าตัวทางด้านของผู้พัฒนาครับจะส่งตัวอะไรมาครับในวันโกหกเรานะครับปีก่อนนะถ้าเพื่อนจำไม่ผิดนะครับก็จะเป็นพวกไซบะแมนอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็เป็นพวกการ์ด ตัวละครผู้หญิงนะครับในเกมรวมเป็นการ์ดเดียวอะไรประมาณนั้นเนาะปีก่อนๆนะครับผม และปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะทางตัวเกมนะครับไม่ทำการลืมอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์นี้แน่นอนนะครับต้องบอกว่าแต่อีเวนต์นี้ค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดตรงที่ว่าทางด้านของตัวเกมนะครับในเซิร์ฟ Japan นะครับได้ปล่อย1ตัวละครนะครับที่ผมคิดว่าโอ้โหหลังจากที่ผมเห็น skill art ท่าไม้ตายของเขานะผมบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรสวยนะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่มี skill ท่าไม้ตายที่สวยมากๆเลยนะครับผมเห็นครั้งแรกบอกว้าวเลยอ่ะถ้ามาเป็นตู้กาชานี่แบบ โอ้ย จะต้านทาน damage ไหวไหมคือแบบแม่งโคตรน่าเปิดนะครับผมเป็นใครไปไม่ได้เลยอย่างที่ทุกคนได้เห็นอยู่นี่นะครับนั่นก็คือวีเดลนั่นเองนะครับผมสีภรรยาของทางด้านโกฮังนั่นเองครับต้องบอกว่าเป็นตัวละคร ผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะผมยกย่องให้เลยนะครับเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ ที่แข็งแกร่งจะบอกว่าแข็งแกร่งที่สุดก็ไม่ได้ดิเพราะว่ามันยังมีพวกเคลกับเคฟล่าเนาะแต่เอาเป็นว่าชาวโลกผู้หญิงและกันที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับผมยกให้เป็นวีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเธอแข็งแกร่งอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการแปล skill เพื่อนๆดูนะครับแล้วเพื่อนรับรองว่าเพื่อนๆจะต้องเห็นด้วยนะครับว่าตัวละครหญิงตัวนี้ไม่โคตรแข็งแกร่งเลยนะครับมาดูใน lead skill ของทางด้านวีเดียวตัวนี้นะครับผม จะเป็นอะไร Alert of Justice นะครับผมหรือ Poppy Girl นะคะไอ lead category แรกนี่จะเป็น category ใหม่อีกแล้วนะครับโอ้โหแม่งออกมาเยอะมากนะตามเล่นไม่ทันงงไปหมดแล้วเนาะคือแบบออกมาเยอะเกิน นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือนำ Poppy Girl ด้วยโอ้โหอันนี้เป็นอะไรที่โหดมากๆเลยนะครับทีมผู้หญิงนะครับจะได้รับการอัปเกรดขึ้นไปอีกเนาะสำหรับใครที่มีตัววีเดียวตัวใหม่นี้นะครับจะคีบวก4นะครับ HP Attack and Defense บวกไปเลย170แม่เจ้า บวกเยอะโคตรๆเลยนะอุ้ย170เลยนะบวกคีบวก4โอ้โหยังโหดเลยครับสำหรับตัวนี้ มาดูในส่วนของ Super Attack บ้างนะครับ Super Attack นะครับจะทำการเพิ่มพลังโจมตีนะครับเพิ่มไปเรื่อยๆเลยนะเมื่อเราใช้ท่าไม้ตายนะครับจะบวกไปเลย 30% ทุกครั้งนะครับโอ้โห stack พลังโจมตีนะครับแล้วก็จะเพิ่มพลังป้องกันนะครับ 30% 1 turn นะครับผมเนาะพลังป้องกันอาจจะเพิ่มแค่ turn เดียวแต่พลังโจมตีจะเพิ่มเรื่อยๆนะครับทุก turn นะครับแล้วจะทำ damage ระดับ immense นะครับ damage คือ damage ระดับสุดยอดนั่นเองนะครับผมและแถมตัวนี้นะครับ คือ เนื่องจาก เป็นตัวในช่วงกิจกรรม April Fool Day นะครับยังจะใส่ unit Super Attack ยัดเข้ามาให้ตัวเธออีกนะครับก็จะทำการนะครับผม เพิ่มพลังโจมตีไปเลยนะครับ 50% นะครับ stack ได้ด้วยเลยที่สำคัญนะครับแล้วจะเพิ่มพลังป้องกันไปอีก 30 ตัวนี้เหมือนเดิมเนาะไม่ได้เพิ่มอะไรมากนะครับแต่จะ stack พลังโจมตี 50% ซึ่งต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็จะทำ damage ระดับ สุดยอดเหมือนเดิมนะครับและแถมยังจะลบพลังป้องกันของศัตรูอีก 50% ไป 3 turn เลยนะโคตรเยอะเลยนะครับแถม Active Skill และก็เงื่อนไขในการติด unit Super Attack ของวีเดียวตัวนี้นะครับเพียงแค่คุณนะครับมี Goten Deck นะครับผมแล้วก็ Ultimate โกฮังนะครับหรือเกไซย่าแมนนะครับอยู่ในการโจมตี turn นั้นนะครับก็จะติดทางด้านของ unit Super Attack ไปเลยนะครับโหดมากผมบอกเลย <laughs> วีดีโอตัวนี้โหดโคตรๆเลยนะครับ Passive Skill นะครับมาดูเลยนะครับ Attack and Defense บวกไปเลยนะครับ 158% นะครับโอ้โหคือแบบ นี่มันตัวโดคังเฟสเลยปะวะบวกเยอะขนาดนี้นะครับ150นี่ไม่ใช่น้อยๆนะถ้าระดับ120อ่ะอันนี้คือปกติเว้ยแต่ถ้า150ขึ้นไปเนี่ยเริ่มไม่ปกติแล้วนะและที่สำคัญนะครับ passive skill ของคุณเธอยาวโคตรๆเลยนะขี้เกียจแปลมากขี้เกียจอ่านมากเลยนะครับโอ้โหคือแบบเดี๋ยวนี้ passive skill มันเริ่มเยอะแล้วนะเกมนี้มันพัฒนาเรื่อยๆนะครับจะสังเกตจาก ท่าไม้ตายอ่ะ skill สวยมากวีเดียวตัวนี้ผมว่าผู้พัฒนาตั้งใจทำมากๆเลยนะ มันสวยมากนะครับโดยท่าไม้ตาย drop kick ของเธอครับโอ้โหโคตรสวยเลยบอกเลยนะครับผมมาดูนะครับ passive skill ต่อน้องบวก Attack Defense 150% แล้วก็จะมีโอกาสหลบการโจมตี High Change เลยเนาะ 50% นะครับก็ต่อเมื่อตัวละครนี้นะครับยังไม่ได้ออกไปโจมตีนั่นเองเนาะใช่ไหมใช่มันอ่านว่าใช่ครับตัวนี้ยังไม่ได้ออกไปโจมตีนะครับทางด้านของบีเดลนะครับก็จะหลบ การมีโอกาสหลบการโจมตี 50% นะครับผมแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีอีก 58% นะครับเมื่อ ทำการโจมตีนั่นเองนะครับ โหดนะ โหดนะบวกไปเลย58นะครับจากเท่าไหร่จาก158ก็บวกไปอีก58โอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับผมและการโจมตีนั้นนะครับจะโอ้โห จะตีเข้าทะลุทุกสีด้วยหลังจากที่เราหลบการโจมตีได้ใน turn นั้นโอ้โหแม่เจ้าโหจัดๆเลยคือขอแค่หลบนะครับเมื่อคุณหลบปุ๊บความสามารถในการตีเข้าทุกสีนะครับของทางด้านโกจิต้านะครับบีเดลตัวนี้ก็จะทำได้เช่นกันนะครับเป็นเทคนิคที่ง่ายดายมากเลยนะขอเพียงแค่คุณหลบการโจมตีและคุณก็มีโอกาส high change อยู่แล้วไงแม่งโคตรดีเลยโอ้โหคือทำ passive skill มาค่อนข้างที่จะโหด perfect แล้วก็มันสอดคล้องกันมากเลยนะครับรวมถึงยังไม่หมดนะครับจะเพิ่ม การโจมตีอีก 58% นะครับ เมื่อไม่ใช่อีกจะเพิ่มอีกหลังจากที่ตัวนี้นะครับผมรับการโจมตีนะครับ โอ้โห คือถ้าเกิดเราโดนโจมตีด้วยวีเดลก็จะบวกอีก 58 นะครับ ก็คือสมมุติถ้าเกิด ตัวละครตัวนี้นะครับไปอยู่ใน turn แรกใช่ไหมแล้วตัวของศัตรูนะครับมันตีเรา 2 ครั้งใน 1 turn ใช่ไหม turn แรกเราหลบได้อีก turn หนึ่งเรารับการโจมตีก็จะบวกไปอีก 58 บวกอีก 58 โอ้โห คือบวกไปแล้วนะครับปลาย8 2 16เนี่ยก็บวกไปแล้ว 160% นะครับโอ้โห160 บวกอีก 158 นะครับ อย่างโหดเลยนะครับผมถ้าเกิดเข้าเงื่อนไขของวิดีโอตัวนี้นะครับผม และก็จะทำการนะครับ โจมตีด้วย super attack นะครับ เมื่ออยู่ในตำแหน่งที่ 1 และตำแหน่งที่ 2โอ้โห เฮ้ย โหดมากๆเลยนะ แล้วก็จะ โอ้โห มันเยอะจังวะเฮ้ย แล้วก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีอีกนะครับ มีโอกาสเพิ่มพลังโจมตีอีก 50% รวมถึงจะหลบการโจมตีของศัตรูนะครับ เมื่ออยู่ใน turn ที่ 3ก็เท่ากับว่าตัวนี้ <laughs> มันแทบจะหลบร้อยเลยปะผมเริ่มงงแล้วว่ะ ใช่ไหมมันมีโอกาสหลบร้อยเลยปะก็ในเมื่อถ้าเกิดมันอยู่ใน turn ในสล็อตที่ 3 นะครับ มันก็มีโอกาสหลบจากตอนแรกอยู่แล้วอีก 50 ใช่ไหมครับ แล้วก็อยู่ใน turn ที่ 3 ก็บวกไปอีก 50 โอ้โห คือแบบสุดยอดมากวีเดียวตัวนี้ผมมองว่าโคตรโหดเลยนะครับ มัน damage ในการรวมการโจมตีของเธอค่อนข้างที่จะโหดนะครับ ผมว่ามัน มีโอกาสที่จะทะลุไปถึง 400 damage ได้สบายๆเลยนะผมกล้าพูดเลยเนาะมันรวมทุกอย่างนะครับ จาก unit super attack รวมถึง passive skill ต่างๆนะครับ ของคุณเธอตัวนี้บอกเลยว่ารวมๆไปเกือบ 400 ได้สบายๆนะ โอ้โห damage รุนแรงมาก คือแบบว่าอยาก <laughs> ได้เอามา test ให้เพื่อนๆดูเนาะมาดูในส่วนของ Active Skill นะครับของทางด้านบีเดลมานะครับผม จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับและจะลดพลังป้องกันของตัวเองนะครับใน turn ที่กดใช้นะครับผมและ จะสามารถกดใช้ได้นะครับ ก็ต่อเมื่อในทีมของเรานะครับ มีโกฮังเด็ก Ultimate โกฮังนะครับ แล้วก็หรือเกสยาแมนนะครับอยู่ในทีมนะครับ และจะใช้ได้หลังจากที่เริ่ม 4 turn ไปแล้วนั่นเองถือว่าเป็น Active Skill ที่ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับผม โดยรวมแล้วผมมองว่าตัวนี้แม่งเป็นตัวที่โหดมากๆเลยอีกตัวหนึ่งนะครับของเซิร์ฟ Japan นะครับที่กำลังจะเข้ามาในวันที่ 1 นะครับน่าจะประมาณบ่ายโมงแล้วนะ ทางด้านวิดีโอนะครับก็จะทำการอัปเดตเข้ามานะครับผมโหดเอาเรื่องนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าตัวหลังตู้ของคุณเธอจะเป็นตัวอะไรนะครับ แล้วค่อยมาทำการตัดสินใจว่าจะกดดีหรือไม่กดดีเหมือนเช่นเคยนะครับผมโอเค วันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตสั้นๆแล้วกันเนาะในตัวของเซิร์ฟ Japan นะครับผมก็ถ้าเกิดใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม